ดีค่ะทุกคนวันนี้กับช่องพลอย X Gamer และวันนี้เราก็จะมา เล่นเกม Roblox โดยวันนี้เราจะมาหนีออกจากบ้านโดราเอมอนนะ ทุกคนจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เย่ๆลูกศรน้อยมาทางนี้ มาที่นี่และลองสิ่งประดิษฐ์ของฉันทำไมโดเรมอนตาสีแดงอะน่ากลัวมากเลยเฮ้ย เรากลายเป็นคนตัวเล็ก แล้วไงต่อ มันมา save ตรงนี้ใช่ไหม ขอโทษที่คุณกลายเป็น เล็ก ฉันจะนำคุณกลับมาเพียงแค่ไปในกระเป๋าของฉัน โอ้ เรากำลังไหลลงไปในกระเป๋าโดราเอมอนนะทุกคน มาและ เดินไปทางนี้ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในกระเป๋าโดราเอมอนใช่ไหมทุกคน เฮ้ยในกระเป๋าโดราเอมอนเนี่ยมันมีของวิเศษเต็มไปหมดเลย แล้วก็ค่อยๆเดินไปบนของวิเศษโอเค อุ๊ยตรงนี้มันเป็นเหมือนของวิเศษที่เป็น รูปอะไรไม่รู้ไม่เคย จำได้ว่า ไม่ค่อยดูโดราเอมอน นะ ก็เลยไม่รู้มันคืออะไร ไป โอ้ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย วู้ save โดราเอมอนอะไรเนี่ย ไป จืบลงท่อนะทุกคนอุ้ยแล้วลอย ลอยไปเข้าปากโดราเอมอน แล้วเข้ามาในปากโดราเอมอนที่ทุกคนแล้วก็ลงไปในท่อโดราเอมอน แล้วก็จะร่วงลงไปที่ไหนก็ไม่รู้ว้าวตอนนี้เราอยู่มาตรงวงจรไฟฟ้าของโดราเอมอนเพราะว่าโดราเอมอนมันเป็น แมวหุ่นยนต์ใช่ไหมแมวหุ่นยนต์ใช่ไหมทุกคนเราไม่รู้ เราไม่รู้แต่เราไม่เคยดูและเราก็ได้ยินเขาพูดกันมานะ ว่ามันคือ แมวหุ่นยนต์นะ แต่เราไม่รู้จริงเปล่านะว่าเราก็เห็นมันเป็น แมวตัวสีฟ้าแต่มันไม่มีหูแต่เขาเรียกกันว่าแมวอ่ะ อืม สงสารหน่อยคนไม่เคยดูโดราเอมอน เฮ้ยเราจะไปยังไงอ่ะ อ๋อมันมีที่กำบังอยู่นี่เอง ฉันต้องรีบไปเอ้ย เนอะเนอะเนอะระวังระวัง ฉันอ่ะไม่อยากโดนไอไวรัสจอคอมมี่ อึ๊บ ค่อยๆเดิน ตอนนี้เราเหมือนจะมาถึงแกนกลางของตัวโดราเอมอนแล้วนะทุกคน แกนกลางตัวโดราเอมอน อุ้ยตรงนี้มันเป็น เฮ้ยนี่มันเป็นขี้โดราเอมอนจริงดิ ทำไมขี้โดราเอมอนมันถึงเป็นเหล็กสนิมแบบนั้นอ่ะ อ๋อ มันเป็นหุ่นยนต์ โอ้ยอะไรเนี่ย แล้วทำไมเราถึงตายอ่ะ มาแล้ว กว่าจะผ่านมาได้หลายตาเหลือเกิน เพราะว่า มันตกได้ไงไม่รู้อะทุกคนเรายังไม่ทันเซิร์ฟยังไม่ทันมาเกิดมาเลย แล้วตรงนี้มันอะไรเนี่ยโดเรมอนเขาสองสีเหรอ แปลกๆกันเนี่ย มันใช่โดเรมอนจริงไหม โดราเอมอนมันมีร่างนี้ด้วยเหรอ จึ๊บ จึ๊บฉันต้องหายจากอาการตัวเล็กนี้ให้ได้ โอ้ แล้วตอนนี้เราก็ลงมาที่ เมือง My Little Pony อะนะ นี่ My Little Pony ไม่รู้ตัวไหนชื่ออะไรบ้าง แค่เห็นมันเป็นม้า มีปีก ไปทางนี้ ปีนขึ้นไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เฮ้ยตอนนี้เรามาที่ไหน เขาบอกให้เราขึ้นไปข้างบน จึ๊บ ว่าเราปีนไปขึ้นไปได้ด้วยมือเดียวนะทุกคน โคตรเทพอะ เป็นไปได้ไง ปีนต่อ ถ้าไม่ปีนเดี๋ยวตาย ร่วงลงมาแล้ว แล้วไปที่ไหนอะ อ๋อเขาให้เราไปเซฟตรงนั้น แล้วก็กระโดดขึ้นมาบน หวีมั้ง ตรงนี้มันอะไรเนี่ย แว่นตาของโดบิตะ ใช่ไหม แล้วทำไมแว่นตาโดบิตะไม่ไปอยู่กับหน้าโดบิตะแล้วมันมาอยู่ตรงนี้ทำไม ว้าวตรงนี้มัน เป็นอะไรเนี่ย นี่มันใจแอนหรือเปล่า ไม่ได้ดู นานมาก เท่าที่ดูก็ดูประมาณสองสามตอนอะแทบจะจำชื่อตัวการ์ตูนไม่ได้แล้ว ว่าชิ ซึกะหรือเปล่า ชื่ออะไรนะลืมแล้ว ฉันจำชื่อตัวละครไม่ได้แต่ฉันมาเล่น ฉันจำได้แค่ว่ามีโดราเอมอน ชิซุกะโดบิตะ แค่นี้นะ ในตัวอื่นมันจำไม่ได้แล้ว ค่อยๆขึ้นมา ชื่อเอ้ยแล้วเราลงไปได้เนี่ยอ๋อเรา เราไปไหนอะ อุ้ย โดดเข้าไปในหลุมดำ เฮ้ย เรามาถึงโรงเรียนแหละ โรงเรียนอะไรไม่รู้ โอ้ นี่เขาเรียนกันแบบนี้อะนะ แล้วโนบิตะมันจะไปจำได้ยังไงอะใครมันจะไปสอบได้เกรดสี่ดูดูดู จดเต็มกระดานขนาดนี้อะไรก็ไม่รู้ไม่เคยเรียนมาก่อนเลยเนี่ย มีสูตรวงกลมนู่นนี่นี่นั่นด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็มีคนอันนี้มันเป็นพวกสกอยนะทุกคน สกอยโชว์เอวลอย โรงเรียนไหนเขาใส่เสื้อผ้าเอวลอยกันฮะ บ้าเอ้า อะไรอะเราเหยียบพื้นห้องนะ ทำไมเราเหยียบพื้นห้องแล้วเลยตายอะ อ๋อเขาให้กระโดดไปบน อ้าว ใครมันปาเครื่องบินกระดาษมา ใครมา โอ้ยไปมา นี่ไปมีมีอันนึงไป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  ไปไปไปนี่กระดาษจรวดริชริชริช ประเฮสมหา นี่ทุกคนเราออกมาได้แล้ว ตอนนี้เราออกมาที่ถนน อะไรเนี่ยเขาให้เรากระโดดเหรอ ฮะ งง ทำไมเกมนี้มันง่ายเหลือเกิน แป๊บเดียวเราออกมาข้างนอกได้แล้วเหรอ save ครับ โอเคทุกคน งั้นถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพอ X Teamer เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย